คุณเบื่อไหมกับการเติม Delta Force แล้ว rate ราคาไม่เป็นที่น่าพึงพอใจ หรือเติมเองบางทีก็ยุ่งยาก วันนี้ทีวีโยเซกขอนำเสนอ Applemint รับเติมเกม บริการเติมเกมแนวใหม่ที่สะดวกและรวดเร็วทันใจ แถมราคายังถูกกว่าเติมเองแน่นอน ด้วยการเปิดบริการมามากกว่า 5 ปี และมีผู้ติดตามถึง 30,000 คน เพราะฉะนั้นมั่นใจปลอดภัยแน่นอน ไม่ใช่เพียงแค่ Delta Force เท่านั้น แต่เกมอื่นเขาก็มีบริการรับเติมนะครับ ลิงก์เพจของทางร้านจะอยู่ใต้ description แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณอยากได้ส่วนลดเพิ่มเติม เพียงใส่โค้ด yERZAX รับไปเลยส่วนลดทันที อย่าลืมคิดจะเติมเกม คิดถึง Applemint รับเติมเกม
สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Delta Force นะครับเพื่อนๆ วันนี้เนี่ยผมมี Build CI ที่เรียกว่าเป็น meta ที่สุดในตอนนี้นะครับ ที่ทุกคนเนี่ยควรจะมีติด loadout ไว้นะครับผม มันก็คือ build นี้แหละครับเนี่ยที่แบบว่ามันจะเป็นท้ายตัดนะแล้วก็หน้ายาวๆนะครับ ทุกคนใครที่เล่นใน rank สูงๆเนี่ยก็พอจะเห็นหน้าตาของเจ้าตัวนี้กันบ้างใช่ไหมครับว่ามีคนใช้ค่อนข้างเยอะเลยใช่ไหมครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่า build ที่เป็น meta ยอดนิยมที่สุดสำหรับ CI นะตอนนี้นะ มันแต่งยังไงนะครับ ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของ CI build ที่เป็น meta อยู่นะตอนนี้นะครับผม เรียกได้ว่าทุกคนเนี่ยต้องเคยเห็นหน้าค่าตากันมาบ้างนะครับสำหรับคนที่เล่น rank นะครับผม โดยชิ้นส่วนแกนหลักของบิวนี้เนี่ยจะมีด้วยกันอยู่ 3 ชิ้นนะครับผม นั่นก็คือ 1 เลยนะครับ New Leviathan Tactical Long Barrel นะครับ ก็คือ Barrel แบบยาวนั่นแหละครับทุกคน เพราะว่ามันจะได้ค่าความเร็วของกระสุนนะครับ range แล้วก็ Control นะครับ แถมยังได้ Stability ด้วยนะ ต่อไปนะครับเป็น gas block ครับ gas block ของ build นี้เนี่ยก็จะเป็น New Stabilizing Gas Block นะครับหรือที่เขาเรียกกันว่าแก๊สช้านั่นแหละ เพราะว่ามันลด fire rate นะครับผม แต่ว่ามันบวกทุกค่าเลยนะครับ คือดีมากๆเลยนะครับแก๊สตัวนี้ และอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นสต็อกครับผม สต็อกเนี่ยเราจะใส่เป็น M4 Recoil Buffer Tube นะครับ หรือว่าจริงๆแล้วมันก็คือท้ายตัดนั่นแหละที่เขาเรียกกันนะครับผม ก่อนที่เราจะไปอธิบายนะครับว่าทำไมถึงต้องเป็นชิ้นส่วนเหล่านี้นะครับ เรามาดูชิ้นส่วนอื่นกันก่อนว่าผมใส่อะไรไปบ้างนะครับในบิวนี้นะ 1 ครับ Muzzle ครับ ผมจะใส่เป็น Sandstorm Vertical Compensator นะครับผม ก็คือลดแรงดีดแนวดิ่งเนาะ ต่อไปนะครับก็ต้อง combo กับ grip ครับ grip เนี่ยผมก็จะใส่เป็น Secret Order นะครับ หรือว่า grip ที่มันจะยิงแล้วไม่ส่ายไปซ้ายไปขวานั่นเองนะครับ โดยที่เจ้า 2 ตัวนี้มันจะ combo กันนะครับ หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ก็ได้นะ อย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเราจะเอาบาเรลเป็น horizontal ใช่ไหมครับ ตัวนี้เราก็เปลี่ยน foregrip เป็นตัวนี้ครับ resonance นะ แล้วแต่ครับว่าใครจะชอบหน้าตาปืนแบบไหนนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะใส่แบบนี้กันนะครับ ก่อนที่จะไปชิ้นส่วนอื่นนะครับ ผมขอมาอธิบาย combo ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ ระหว่าง muzzle กับ foregrip นะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าที่ผมใส่ก็คือ muzzle แบบว่า vertical ใช่ไหมแล้วก็ foregrip แบบ horizontal ใช่ไหมครับผม จริงๆแล้วเนี่ยรูปร่างหน้าตาของการ control เนี่ยมันจะต่างกันด้วยนะสำหรับ combo 2 อันนี้นะครับ อ่ะ อันนี้คือรูปร่างหน้าตาของ combo ปลายกระบอกเป็น vertical นะครับ แล้วก็ foregrip เป็น horizontal นะ จะประมาณนี้ใช่ไหมครับ ถ้าสมมุติว่าผมเปลี่ยนนะ ให้ปลายกระบอกเนี่ยหรือ muzzle เนี่ยเป็น horizontal นะ และ foregrip เป็น vertical นะครับผม หน้าตาของ control เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่มันต่างกันนะ เมื่อกี้เนี่ยมันดีดไปถึงหัวไหล่เลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะมีรูปเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันเนาะ เพื่อนๆจะได้เห็นง่ายๆเนาะว่ามันต่างกันขนาดไหนนะครับ และใครที่ชอบแบบไหนก็ลองไปแต่งเอานะครับผม ต่อไปครับพวก pad ต่างๆนะครับ ผมก็จะใส่เป็นนี่เลยนะ ของผมจะเป็น handling นะครับ ประมาณกี่อันนะ1 2 3 4 4 อันนะครับ แล้วก็ใส่เป็นแบบ control นะครับ อีก 2 อันนะครับ ข้างบนประมาณนี้นะครับ ส่วน optic นะครับผมจะติดเป็นเหมือนเดิมเลยก็คือที่รองฐาน scope นะ แล้วก็ใส่ scope เป็นอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยครับ แต่ว่าผมใส่ตัวนี้เพราะว่ามันมองง่ายดีนะครับผม แล้วก็เลเซอร์เนี่ยเรามาติดตรงนี้เลยครับ ติดตรงฐานรอง scope เพิ่มนะครับ เลเซอร์สีอะไรก็ใส่ไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราติดข้างบนเนี่ยมันก็จะเสียช่องในการใส่พวก pad อย่างนี้ไปช่องหนึ่งนะครับเราก็ใส่บนนี้แทนนะครับ จะได้ไม่เสียตรงนี้เนาะ ก็จะได้ค่ามาเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ต่อไปครับจะเป็นแม็กนะครับผม แม็กเนี่ยใส่แบบ 60 นัดได้เลยนะครับ พอบิวนี้เนี่ยมันสามารถใส่ 60 นัดแล้วมันยังยกเร็วอยู่นะครับทุกคน ต่อไปครับผมเป็น rear grip นะครับ แน่นอนว่าถ้าเราใส่ 60 นัดแล้วเนี่ยมันจะยกช้ามากๆใช่ไหมครับ เราต้องเพิ่มความคล่องตัวให้มันอีก ก็ใส่เป็น New Type Vanguard Light Grip นะครับผม ซึ่งเพิ่ม Handling มหาศาล แล้วก็เพิ่ม Control ด้วยนะ แต่จะลบ Stability ไปหน่อยนึง ซึ่งมันจะไปชดเชยกับไอ้เจ้าตัว Barrel นะครับผม ส่วนการ calibrate นะ การ calibrate ของผมเนี่ยก็เอฟเฟกประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู นี่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยการ calibrate เนี่ยแล้วแต่คนเลยนะว่าจะ calibrate ยังไงนะครับ เพราะว่า ชิ้นส่วนเนี่ยมันมีแกนหลักอยู่แค่ 3 ตัวนะครับสำหรับ build นี้ชิ้นส่วนอื่นๆเนี่ยเพื่อนๆจะไปปรับยังไงให้เข้ากับตัวเองเนี่ยก็ได้เลยนะครับผมมันก็ยังโกงอยู่นะครับถ้ายังมี 3 ชิ้นส่วนหลักนี้นะครับอ่ะเรามาดูกันว่าหน้าตาของ stat เนี่ยตอนที่เราแต่งเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับนี่เลยครับผมก็ range เนี่ยจะเพิ่มมาเป็น 40 นะครับผม Control เนี่ย63 Handling เนี่ยเพิ่มมาอีกนิดนึงนะขนาดเราใส่ขนาดนี้นะ Handling ยังเพิ่มมาอีกนิดนึงอยู่ก็คือไม่เสีย Handling เลยว่างั้นเถอะ Stability เนี่ยอาจจะลดลงหน่อยครับแล้วก็ Accuracy เนี่ยก็เท่าเดิมนะครับผมเรียกได้ว่าโอ้โหแต่งแบบกระสุนเยอะขนาดนี้ยิงได้ไกลขนาดนี้แต่ว่าสถานะเนี่ยยังแบบโอเคอยู่เลยนะสำหรับ Stability นะแล้วก็ Fire Rate เนี่ย660ครับผมกระสุน60นัดแล้วก็ Muzzle Velocity นะครับที่ผมจูนเนี่ยมันจะ777เลยนะเฮ้อเท่มากเลยเรามาดู detail แต่ละอย่างกันนะครับผม damage ก็กว่ากระสุนจะถูกลดทอน damage นะครับก็40 เมตรเลยนะก็ถือว่าไกลพอสมควรเลยครับผมส่วน Control ครับแน่นอนครับบิวนี้ใช้ได้เลยนะครับก็ถือว่าดีดอยู่แต่ว่ามันยังยิงได้นะครับมันโอเคอยู่นะครับผมตอนเห็นภาพแบบนี้มันอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีจังวะแต่พอไปเล่นจริงเนี่ยโอ้โหสบายมากๆเลยครับทุกคนต่อไปครับ handling ครับ handling เนี่ยก็บวก1นะครับผมก็จะเป็น sprint fire delay เนี่ยจะลดลงนะแต่ว่า ADS speed เนี่ยก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับแต่ยังยกไว้อยู่คือการแต่งปืนเนี่ยถ้าสมมติว่าเราจะแต่งเป็นสายแบบว่าระยะกลางระยะใกล้อะไรแบบนี้ประมาณ300บวกลบนะกำลังดีนะสำหรับ aim down sight speed นะครับผมต่อไปครับ stability เนี่ยลบมา4นะครับผมแต่ก็โอเคมันก็ไม่ได้อะไรมากนะครับเพราะว่าบิวเนี้ยมันแบบว่าไม่ได้ยิงไกลขนาดนั้นนะครับเป็นบิวกลางใกล้เอ้ยไม่ดิเป็นบิวระยะกลางจริงๆมันได้ทุกระยะแหละแต่ว่าผม definition ให้มันเป็นบิวระยะกลางแล้วกันเนาะ ต่อไปครับ accuracy เนี่ยก็ประมาณ56นะครับก็คือถือว่าในจังหวะฉุกละหุกเนี่ยก็สามารถใช้ได้อยู่นะครับสำหรับการ hip fire นะต่อไปนะครับเรามาอธิบายกันว่าทำไมบิวนี้มันถึงโกงนะครับผม ต้องบอกว่าบิวนี้เนี่ยเป็นการที่ผมไปเจอโดยบังเอิญนะเป็นการวิจัยกับเพื่อนๆกันในโหมด rank นะครับผมเพื่อนๆผมเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนๆในระดับแบบ top rank อะไรแบบนี้นะครับว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่ผมทำคลิป CI ตอนนั้นเนาะCI กระบอกนั้นก็ระยะกลางระยะไกลถูกไหมครับมันจะยก scope ช้าแต่ว่ามันก็แรงระยะไกลเนี่ยกินเรียบเลยแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเห็นกันเกลื่อนเซิร์ฟเลยนะครับสำหรับ CI build นั้นเนาะเนี่ยประมาณ build เนี่ยครับ build นี้นะทุกคนก็คงจะเคยเห็นกันมาบ้างนะครับตอนเล่น rank แต่ทำไมถึงต้องมาปรับเป็นบิวนี้นะครับคือบิวนี้เนี่ยมันก็จะได้อีกเขาเรียกว่าไงดีอะเป็นแบบอีกแนวหนึ่งนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าบิวเนี้ยจะโหดกว่าบิวผมด้วยซ้ำนะเพราะว่ามันแบบเล่นกลางได้ดีกว่าระยะกลางนะครับมาเรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้าแกนหลัก3ชิ้นนะครับของ Meta Build CI กระบอกเนี้ยมันเป็นยังไงและมันทำอะไรกันบ้างมัน combo กันยังไงนะครับเริ่มด้วย Barrel เลยนะครับที่เราต้องใส่ Barrel ตัวนี้เนี่ยเพราะว่ามันได้ Control เยอะนะครับผม Stability แล้วก็ได้ Muzzle Velocity ด้วยนะมันทำให้ปืนเนี้มันเล่นง่ายแล้วก็เสถียรมากเลยครับทุกคนโดยที่ถ้าสมมติเรายิงระยะกลางนะครับกระสุนเนี่ยมันแทบจะถึงตัวศัตรูเลยทันทีนะครับทำให้การเล่นของเรามันง่ายขึ้นนะครับ Control เนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วเนาะมันทำให้แบบว่าคุมปืนง่ายอะไรก็ง่ายนะครับต่อไปนะครับ มันจะมา combo กับสต็อกตัวนี้ที่ว่าสต็อกตัวนี้เนี่ยมันจะยกได้เร็วมากๆเลยใช่ไหมครับ handling เนี่ยมันจะยก scope ได้เร็วเนาะถึงเราจะใส่ barrel ที่ยาวแล้วก็ใส่แม็ก60เนี่ยมันก็จะชดเชยกับเจ้าตัวสต็อกตัวนี้ทำให้การยกปืนของเราเนี่ยมันยังเร็วอยู่นะครับผมถึงมันจะลบค่า control กับ stability ไปเนี่ยมันจะไปหักลบกับตัว barrel เรียบร้อยแล้วนะครับรวมถึง gas block ตัวนี้นะครับมันก็จะมาบวก muzzle velocity กับ control handling แล้วก็ stability อีกทำให้เราสามารถใส่สต็อกตัวนี้แล้วก็ค่าอย่างอื่นเนี่ยไม่ค่อยลบนะครับมันก็เลยจะเป็น combo กันนะครับทำให้ปืนนี้เนี่ยสามารถยิงระยะกลางได้เสถียรมากๆแถมยัง control ได้ดีแล้วก็ยกเร็วอีกต่างหากนะครับอย่างค่าสถานะที่ผมบอกไปเนาะว่า handling เนี่ยเห็นไหมใส่แม็ก60นะครับทุกคนแม็ก60นะถ้าเป็นปืนปกติเนี่ยคือแบบยกช้าแล้วอะ scope อะแถมยังใส่ barrel แบบยาวอีกแต่เนี้ยคือ handling เท่าเดิมเหมือนไม่ได้แต่งเลยก็คือมันหักล้างกันแบบดีมากๆนะครับ stability เนี่ยถึงมันจะลบไปนิดหน่อยเนี่ยก็โอเคอยู่มันยังยิงได้อะนะมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับแถมยังได้ control แบบมหาศาลแบบโอ้โหบวกมาเนี่ย60 กว่าเลยอะทุกคน accuracy ก็ไม่ลบนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็น barrel ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมครับมันจะลบ accuracy นะแต่พอเรามาแต่งเป็น build นี้เนี่ยมันไม่ลบนะครับรวมถึง range นะครับแล้วก็ muzzle velocity ที่เราได้มาเนี่ยมันก็คุ้มค่ามากเลยนะครับในการที่จะแต่ง build นี้นะครับผม นี่นะครับนอกจาก stat ดีแล้วเนี่ยหน้าตายังหล่อเหลาเอาการอีกนะทุกคน บอกเลยนะครับว่าดูสิ เข้า scope ไวมากนะทุกคนนี่มัน60นัดนะเนี่ยแถมแบเรลแบบยาวด้วยเข้า scope ไวจัด แถมยิงดีอีกต่างหาก นี่นะครับจะเห็นได้ว่าจริงๆอ่ะระยะแบบไกลกลางเนี่ยมันก็จะดีดอยู่บ้างนะครับแต่ว่า มันก็โอเคนะถ้าเทียบกับ stat ที่ได้มาค่าอื่นนะครับ โอเคเลยอ่ะ ในเมื่อเราพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่าครับไปดูกันว่า CI Meta Build เนี่ยมันจะโหดขนาดไหนนะครับทุกคนไป
Exoskeleton activated!
Stop them from taking this sector at all costs.
Target down!
Exoskeleton activated!
This is our last position. Secure it with all you've got. Smoke incoming. Join the light show! We've passed the halfway point of the operation. Not over yet.
Grenade on the way! That was close! Sonic wing! Open fire! Taking heavy fire! We're going down!
Make it quick! Target eliminated!
นี่นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ gameplay ของ CI Meta Build นะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน เห็นแล้วเนี่ย น่าเอาไปลองใช้มากๆเลยเนาะ ก็โค้ดอย่าลืมนะครับ ผมจะใส่ไว้ในใต้คอมเมนต์นะ ก็ลองเอาไปเล่นดูนะครับ ยังไงเนี่ยทุกคนก็ควรจะมี CI Build เนี้ยไว้ติด loadout กันนะครับ แล้วใช้แล้วเป็นไงเนี่ยมาบอกกันใต้คอมเมนต์บ้างนะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ที่รีบมาทำเนี่ยเพราะว่ากลัวมันโดนปรับไปก่อนนะทุกคน อยากให้ทุกคนเนี่ยได้เล่นปืนเทพๆกันนะครับผม และอย่าลืมนะครับก่อนไปกดไลค์กด sub ให้ผมด้วยนะ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ